วันนี้ครับบึงหนองบอน น้ำลดครับ น้ำน้อย ก็สามารถ มาวิ่งชาย น้ำ ได้ กึ่งกึ่งเทรลครับ มีข้อเสียอยู่อย่างหนึ่งคือมีกลิ่นครับของปลา เพราะว่า มีปลาตาย พอสมควรก็จะมีกลิ่น ของ ปลา ครับ แต่ข้อดีคือ อากาศดีมากครับ อากาศดีลมแรงแล้วก็ เย็นครับ อากาศดีมากครับวันนี้ กลิ่นจะออกทะเลทะเลครับเพราะว่ามีกลิ่นปลาค่อนข้างแรง ก็จะมีนก ปากห่าง กับอีกาครับค่อนข้างเยอะเลย ก็จะมีพวกอย่างเงี้ยครับกลิ่นหอย ที่ตาย เยอะพอสมควรแต่ก็ อากาศดีครับแลกมาด้วย ลมที่แรง อากาศเย็น แล้วก็เส้นทางที่ เป็นเทรลที่ไม่ยากครับ เป็นเทรลง่ายๆวิ่งมีความสุขมากครับวันนี้ จากด้านบนครับจะมีคนวิ่งพอสมควร ก็ ถือว่าระยะ ห่างระหว่างคนอื่นก็ ดีเลยครับแล้วก็ อากาศก็ดีด้วย ก็ ถ้าเป็นช่วงที่ไม่ใช่โค้งแบบนั้น เป็นอย่างนี้ครับ เป็นฝั่งนี้ มันก็จะมีไม่กี่จุดครับที่นกเยอะๆตรงนั้นก็จะมีกลิ่นปลา แรงนิดนึง แต่ส่วนอื่นจะไม่มีกลิ่นครับ แต่ก็จะมีพวกหอยครับ แล้วก็ขวดแตก เยอะเลย เตรียมรองเท้าหนาๆมาครับ วิ่งสนุกครับที่นี่ บึงหนองบอน ช่วงน้ำลดครับ ตอนนี้ เป็นปลายพฤษภาแล้วครับ ก็ใกล้หน้าฝน เต็มทีแล้ว น้ำก็จะน้อย พอสมควรเลย ก็จะวิ่งขอบๆอย่างนี้ ได้สักพักครับ จนกว่าฝนจะมา ก็ ไม่วิ่งในลู่ก็ได้ สนุกไปอีกแบบครับ ผลการวิ่งด้านล่างครับ ทำให้เสียแรงเยอะกว่าวิ่งบนถนน เยอะพอสมควรครับ เพราะว่าลื่น เราก็ต้องวิ่งหลบหลุม หลบน้ำ หลบหิน แต่สนุกครับ สนุกกว่าวิ่งบนลาดยางเยอะเลย แล้วก็ บางส่วนครับที่ แถวประตูน้ำแล้วก็สะพานครับ ก็ขึ้นไปวิ่งด้านบนเหมือนเดิม วิ่งด้านในนะครับไม่ได้ออกไปวิ่งรอบนอกสุด ก็จะ ได้อยู่ที่ 5.5 กิโลครับ บวกลบ ไม่มาก พอๆกันกับด้านบนครับแต่ไกลกว่านิดหน่อย เพราะว่าส่วนที่ เป็นเว้าเข้าไปหรือ เว้าเข้ามามันจะ โค้งเยอะกว่า แล้วก็บริเวณก่อสร้างครับผมวิ่งด้านบน โดยประมาณมีประมาณนี้ครับ วิ่งสนุกดี ลอง ในเส้นทางใหม่ๆ แต่สนามเดิม ที่เดิม แต่เลนใหม่ ครับ ผู้คนก็ลงมาด้านล่างกัน Enjoy กับพื้นที่ที่เพิ่มขึ้นครับ กับวันนี้ครับ อากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนแต่ฝนไม่ตกครับ ก็ ดีไปอีกแบบครับ สำหรับบึงหนองบอนในวัน ที่น้ำน้อยครับผม